ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก ขอให้พี่น้องชาวตำบลบุ่งขี้เหล็กทุกหมู่บ้านของ บุ่งขี้เหล็กทั้งสิบสามหมู่บ้านได้มาร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงในวันนี้ ก็ จะมีการประกวด ลอยประกวดกระทง สองก็จะมีการประกวดหนูน้อยนางนพมาศสามจะมีการประกวด สาวงามตำบลบุ่งขี้เหล็กซึ่งมีท่านรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ ประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีเวลาประมาณสักสิบเจ็ด สามสิบน ในวันนี้นะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบุ่งขี้เหล็กชาวอำเภอสูงเนินของเราได้มาร่วม พิธีในวันนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะ ทางอบตหม่วงขี้เหล็กกิจกรรมขึ้นมานะคะ มีให้ชาวบ้านนะคะได้มาร่วมกันลอยกระทงภายในงานเนี่ยนอกจากการลอยกระทงแล้วนะคะ ก็ยังจะมีกิจกรรมมีอะไรบ้างคะพี่แป้ง
อ่ามีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะ แล้วก็มีการประกวดสาวงามหมุ่งขี้เหล็ก แล้วก็ประกวดกระทงค่ะ มีสามอย่างค่ะของเราวันนี้ค่ะ
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะคะ สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มาชมได้เลยนะคะ งานของเรานะคะจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะเอ่อแล้วก็ไปจนถึงประมาณ
อ่าประมาณสี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง